จันได้ใจในค่ำคืนนี้นะคะ เราอยู่กับแชมป์แล้วก็รองแชมป์เดอะสตาร์ปีล่าสุดนะคะ ก็คือน้องมาตังแล้วก็น้องหญิงค่ะ พร้อมกับเรื่องราวได้ใจในค่ำคืนนี้ เราจะมาพูดกันต่อกันถึงเมื่อกี้นี้เราพูดกันไปแล้วก่อนที่จะเข้าบ้านเดอะสตาร์
ค่ะ
พอถึงเวลาที่จะมาประกวดเดอะสตาร์เนี่ยเป็นไงมายังไงถึงมาประกวดได้คะอ่ะน้องมาตังก่อน
ก็ อย่างตังคือกว่าจะมาก็แบบบอกแม่ว่า นี่แม่มันเหลืออีกหลายปีอ่ะเดี๋ยวค่อยมาก็ได้ แต่ว่าคือแบบพ่อแม่ก็บอกว่าเอ้ยลองนิดเดียวลองก่อนลองก่อนอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่เป็นไรก็เลย
ค่ะ
พอมาปั๊บเข้ารอบมาลึกๆ ก็เลยแบบ เฮ้ยสนุกอ่ะมันได้แบบเข้าห้องแต่ละห้องกรรมการแบบมาหน้าไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่ก็แบบ
ค่ะ
ก็คือแบบพอเข้ามาได้มาเป็นแบบตัวแทนยิบตัวแทนของภาคอีสาน
ค่ะ
ก็ ดีกลับไปก็ไปเรียนเต้น เรียนแบบ
อืม
เรียนเต้นเพิ่มให้แบบมีรู้สึกว่ามีทักษะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเข้าบ้านก็แบบไปอยู่กับพี่ๆ25
ค่ะ
คนคือตอนนั้นเข้าบ้าน10 วัน
รอบยิบอืม
10 วันแล้วก็ไปอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สนุก จนแบบเฮ้ยได้มาเข้ารอบแต่คนสุดท้าย
แปดคน
อืม
ก็แบบ จริง ๆ หนูจริง ๆ คือเอาจริงๆหนูไม่ได้มุ่งมั่นเลยนะคะ ไม่ได้แบบอยากจะเข้าแปดคนสุดท้ายเพราะว่าหนูก็มีวงดนตรีที่หนูแข่งอีกรายการหนึ่งแต่คือหนูแบบสละตัวมา
ค่ะ
สละสิทธิ์
รายการ
แข่งอันนี้
สละสิทธิ์
ไม่คือจริง
สละตัว
ๆรายการนั้นยังรายการนั้นคือรู้ผลแล้วว่าแบบเข้าวงเข้ารอบ
สละสิทธิ์
20 วงสุดท้ายแต่อันนี้ก็มาอีกเพื่อที่จะมาคัดแปดคนสุดท้าย
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันจะรู้ผลของเดอะสตาร์ก่อนนะคะเขาบอกว่าถ้าเข้ารอบ 8 คนก็ให้เลือกว่าจะเอารายการอันไหน หรือถ้าไม่
อ๋อเราต้อง
คือมัน
เข้า
เลือก
ซ้อนกันอยู่ใช่ไหม
หรือคือหรือถ้าไม่เข้าหนูก็ไปตรง
นั้น
วงดนตรีก็ได้ ซึ่งหนูก็แบบ คือหนูรักวงอะตอนนั้นหนูแบบเห่อวงดนตรีมากหนูแบบ ยังไงก็ได้อะแบบไม่ซีเรียสใช่
เออไม่ได้คาดหวังอะไรอย่างนี้
จนแบบเข้ามาฮะแต่คนสุดท้ายก็แบบ
โทรบอกวงเลยไม่ไปแล้วนะ
ตั้งหลักแล้ว จริงๆก็คิดนานอยู่ค่ะว่าแบบเอ๊ะจะคุยยังไงดีอะไรเงี้ยก็แบบก็พอคุยๆก็แบบเขาก็แบบโอเคก็สู้ๆก็เข้าใจกันอะไรเงี้ยค่ะ
ก็สนุกเป็นอีกแบบ
หญิงนะคะ
ค่ะใช่
หนึ่งเนอะน้องหญิงล่ะคะ
ส่วนน้องหญิงเนี่ยก็คือเป็นการตามความฝันอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าเขาก็เข้ามาประกวดครั้งนี้ครั้งที่สองค่ะพี่แหม่มเคยเข้ามาเดอะสตาร์ครั้งหนึ่งแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ เคยมาตอนปี 4ค่ะ7 ปีแล้ว
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะเคยมาตอนนั้นอายุรุ่นมาตังเนี่ยแหละค่ะ
15 16เนาะ
ใช่ค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้ค่ะก็กลับบ้าน
อืม
เขาบอกว่าขอเสียใจด้วยครับคุณไม่ได้ไปต่ออะไรค่ะก็กลับบ้านไปแล้วคุณพ่อขอให้เรียนแบบตั้งใจเรียนมุ่งไปเรียนเหมือนแบบช่วงนั้นอยู่มปลายค่ะแล้วจะต้องเข้ามหาลัยค่ะก็คือแบบขอให้เรียนให้จบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะกลับมานะคะแต่พอแบบพอช่วงจะกลับมามันเหมือนมีอะไรดลบันดาลใจก็ไม่รู้ว่า ลองมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็แล้วก็ไม่คิดว่าจะเข้ารอบ8 คนเพราะว่าแบบดูจากลาดเราแล้วรุ่นมาตังก็เยอะอะไรเงี้ยเด็กๆก็เยอะแล้วเราเอ๊ะเราก็อะไรอย่างเงี้ย
เราจะค่อนข้างโตในนั้นใช่ไหม
ใช่จริงๆตอนแรกไม่อยากบอกว่าเคยมาแล้วด้วยค่ะแต่แบบตอนที่สมัครมันต้องใช้บัตรประชาชนในการเสียบ ID ว่าแบบ
อ๋อ
เคยมาปีไหนแล้วมันขึ้นหมดเลยค่ะแล้วก็เลยเราก็จะหลอกเขาไม่ได้ว่าเราเป็นหน้าใหม่
ตอนแรกเรากะหลอกเขาถูกไหม ย้อนไปถึงตอนที่เข้ารอบ8คนสุดท้ายนั่นแหละ
ค่ะ
ขอความรู้สึกนิดนึงว่ามันตื่นเต้นกดดันแค่ไหนเมื่อกี้มาตังบอกว่ามาตัง เฉยๆไม่ได้กดไม่ได้
ก่อนเข้า
มา
คาดหวัง
8
คือ
มาก
คน
ก่อนเข้า 8 คน
อ๋อรอบ 25สนุกมาก
ใช่แล้ว
ผมไม่ได้
อ๋อก่อนหน้า8ก่อนหน้าจะเข้ารอบ8ก็คือ
จะมี 25คนก่อน
คือเรา25 คนก็แบบ
คือเก็บตัว10 วัน
หนู ที่หนูรู้สึกเฉยๆเพราะว่า คนเก่งแบบมันเยอะ
ใช่
อ่
มากทุกค
คนทุก
า
นเก่งแบบต่างสไตล์กันแล้วหนูรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้ไม่เป็นไรนะเรายังมีวงคือไม่ซีเรียสเลย
คนเก่งมาก ใช่ อ่ะเออ
ไม่ไงคือแบบจริงๆก็ดีคือเอาจริงๆไหมคะหนูดีใจมากที่มีคนเก่งแบบเยอะมากเพราะว่าหนูแบบ
เห่อวงเห่อวงเห่อวง
อยากจะไปวง พร้อมที่จะไปวงดนตรีแต่ว่า
อืม
ใช่
จริงๆแบบตอนแข่งอ่ะหนูก็แบบจริงจังอยู่แต่แบบความรู้สึก เวลาอยู่ในบ้านหนูก็แบบเออพี่เก่งดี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 ใจดีใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้วพอเข้ามา8คนแล้วรู้สึกยังไงกดดันมากไหม
คือ
กดดันแรกๆก็สนุกนะอยู่ด้วยกันคือเหมือนอยู่ด้วยกัน 8 คน
มัน คือ มันกดดันตรงที่ต้องมารวมกันไม่ค่ะต้องแบบใช้ชีวิตร่วมกัน
ต้องโชว์ อ๋อใช่เพราะว่าตอนแรกต่างคนต่างที่มาใช่ป่ะคะ
ใช่
อืม
ขนาดแบบ2คนก็จะคุยรู้เรื่องก็ยากแล้วนี่8คนผู้ชาย4ผู้หญิง4เงี้ยค่ะก็จะรู้เรื่องก็คือแบบ
อืม
โอ้ยทะเลาะกันหลายรอบมากค่ะเดี๋ยวตีกันเดี๋ยวทะเลาะ
เหรอ
ใช่
ใช่อ่ะ
นิสัยแบบต่างกันไงคะมันก็เลยพอมารวมกันใช่
เหมือนต้องโอ้โหใช่แต่ ทุกคนติดหมดเลยค่ะ
ทุกคนติดหมด
พอ
ใช่ค่ะแบบคนนึงก็จะมีมุมนี้คนนึงก็จะมีมุมนั้นอะไรเงี้ย
มารวมกัน พอมารวมกันมันก็เลยแบบหูแบบ
มันก็ต้องปรับตัวเนาะ
กระจายใช
ใช่
่
แล้วเวลาอยู่ในบ้านเนี่ยก็จะมีโจทย์ทุกอาทิตย์ใช่ไหมทุกวีก็คือ
ทุกวีคค่ะใช่ค่ะ
โจทย์ถนัดบ้างไม่ถนัดบ้างได้ข่าวว่ามาตังในวีคแรกนี่หนักเหมือนกันยังไง
โอ้โห คือหนูเป็นคนที่
โจทย์คืออะไร
โจทย์คือไม่ค่ะ
ส่วนตัวคือเป็นตัวของตัวเองค่ะเพลงเปิดตัว
เปิดตัวก็คือใช่เป็นตัวของตัวเองหาเพลงที่รู้สึกว่าบ่งบอกความเป็นตัวเองให้มากที่สุด
ใช่ ยากมาก
แล้วคือหนูเป็นคนที่ร้องเพลงช้าเป็นเด็กติดประกวดร้องเพลงช้าที่ไรจะแนวเศร้าตลอดแล้วคือเพลงนี้เป็นเพลงช้าที่มีความสุข
เพลงอะไรนะ
ของพี่ดา ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหนอ่ะแล้ว
รู้เราครบ
อ๋อ
แบบ คือร้องวันแรกปั๊บ คือทุกคนแบบพูดเลยว่าแบบอย่าติดประกวดคือมันเป็นเพลงมีความสุขต้อง happy ต้องยิ้มอะไรอย่างงี้
ก็ต้องมีอารมณ์ร่วมไปกับเพลง
ใช่แต่คือหนู
ทุกคนนี่คือพี่ม้า
ไม่ค่ะคือ
คุณครูนะ
ตอนซ้อมอะค่ะจะมีคุณครูครูแหม่มครูบอสอะไรอย่างงี้ที่แบบเขา
คุณอ๋อตอนซ้อม
blocking ให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะพอแบบ
อืม
เริ่มเข้าใจเข้าใจเข้าใจก็แบบเอามาคิดเอามาคิดแล้วก็แบบแล้วเพลงนี้มันยากตรงมี ad-lib เพิ่มขึ้นอะไรอย่างงี้แบบเปลี่ยนหมดเลยแทบจะทั้งเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบก็เลยต้องมาจำเยอะมากขึ้นแล้วก็ทั้งจำเพลงเพื่อดาวทั้ง
อืม
blocking อะไรอย่างเงี้ยที่ร้องรวมกัน
ใช่
หนักอยู่เหมือนกันค่ะ
แล้วของน้องหญิงอะคะ
week แรก
วีคแรกอะคะ
วีคแรกเป็นไง
วีคแรกก็ยังได้อยู่ค่ะเหมือนแบบ
หญิงทำได้ดีมากในวีคแรกใช
เพลงที่เป็นของเราคืออะไร
่
เพลงที่เป็นตัวเราคือเพลงอะไร
เลือกเพลงอะไรนะ
เงอถามอะไรถามเอาอะไร
อะไรนะ ชื่อเพลงถามเอาอะไร
นี่จำของตัวเองไม่ได้เหรอ
ไม่ใช่คือเป็นคนจำเนี่ยชื่อเพลง
แต่ว่าจำได้ว่าวีคนั้นกรรมการเนี่ยเขาบอกเลยว่าหญิงสวยมากแล้วก็ดูแบบเสน่ห์ออร่าคือถูกแล้วที่เป็นเดอะสตาร์
คือ ถามเอาอะไรค่ะใช่ของพี่เต้นคือวีคนั้นก็คือแบบโอ๊ยปล่อยสุดเพราะคิดว่าอาทิตย์หน้าเราออกแล้วชัวร์อะไรอย่างเงี้ย
อืมก็ปล่อยสุด
ใช่ ค่ะจริงๆปล่อยสุดทุกวีคค่ะแต่เหมือนแบบเพิ่งเข้ามาเนาะเราก็เหมือนแบบ ทุกคนวีคแรกทุกคนดีหมดเลยค่ะ
ใช่
แต่มันจะมีวีคที่หญิงกดดันเรื่องเพลงลูกทุ่งใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
เต้นด้วย
เป็น <laughs> วีคที่งงกับชีวิตมากเลยคือหนูเต้นไม่เป็นเลยค่ะแบบหญิงแบบเคยเรียนบ้างแต่คือเรียนเต้นก็แบบเหมือนไปเรียนแอโรบิกค่ะ <laughs> คือแบบไม่ถนัดนะคะแล้วคือแบบก็ต้องมาเต้นด้วยเพลงเร็วด้วยลูกทุ่งก็ไม่ถนัดแล้วอะไรเงี้ยคือแค่ร้องอย่างเดียวก็จะตายแล้วแล้วนี่เต้นอีกคือแบบซ้อมหนักมากแล้วก็กลัวแบบไม่รอดอะไรเงี้ยค่ะเกือบ
ผ่านมาได้ไหม
แต่ก็ผ่านมาได้จริงๆเนาะ
ก็ผ่านได้แต่ก็ไม่ได้เกือบจะ
โดนคอมเมนต์หนักๆไหมจากพี่โจ้พี่มาพี่
หนักค่ะเขาบอกว่าเหมือนเต้นอยู่โลตัสอะค่ะพี่
แรงมาก
เหมือนแบบ ใช่เหมือนแบบเออใช่อ้าวจำไม่ได้เหรอ
จริงเหรอ ไม่ได้ฟังไงแบบอยู่หลังเวที
ไม่สนใจ
สนใจพี่แต่แบบฟังแค่พี่เต้นกับร้องเพลง
ไม่ ใช่แต่คือแบบก็ทำเต็มที่ที่แบบความสามารถของเราค่ะแต่ก็ผ่านไม่ได้
เสียศูนย์บ้างไหมคะเวลาเขาคอมเมนต์แรงๆหรือ
ก็
หนักๆ
งืนงงเหมือนกันค่ะแต่ก็ยิ้มรั้บไว้ก่อนค่ะก็แบบ
โอ
คือณจุดนั้นเราไม่รู้จะต้องทำยังไงแต่ก็โอเคค่ะรับไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างที่หลายๆคนนะคะถ้าได้เห็นเทปเปิดตัว The Star ตอนแรกของน้องหญิงเนี่ยก็จะเห็นว่าน้องหญิงบอกไว้ว่า เพิ่งจะมาทราบว่าพ่อแม่ที่เลี้ยงหญิงมาตลอดเนี่ยไม่ใช่พ่อแม่ที่แท้จริงก่อนเข้าบ้านไม่นาน
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเป็นยังไงคะพอเราเข้าไปในบ้านแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่า รู้สึกยังไงกับ
ความจริง
เพิ่งจะมารู้ความจริงนี้
คือเหมือนตะขิดตะขวงใจมาตั้งนานแล้วค่ะเพราะว่าในเขาเรียกอะไรใบบัตร
สูจิบัติ
ใช่ค่ะแล้วก็ทะเบียนบ้านอะไรพวกนี้ไม่ใช่ชื่อพ่อกับแม่ค่ะแล้วก็จะชอบถามเขาตั้งนานแล้วแบบเฮ้ยทำไมชื่อใครอะอะไรอย่างเงี้ย ถึงกับท่านไปถามยายอะไรอย่างเงี้ยคือถามแบบพยายามสืบๆแต่แม่ก็บอกว่า เออตอนนั้นมีปัญหานิดหน่อยไม่มีเลยหรอกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็ไม่ได้บอกไป
ก็แบบว่าหนูก็แบบ อะไรก็แบบเออไม่ได้สนใจอะไรแต่แบบเวลาพ่อแม่ไม่อยู่ก็ชอบไปรื้อของในบ้าน
โอ้โห
คือไม่ได้อะไรนะคะแต่แบบมันเอ๊ะอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเอง
นี่ขนาดไม่ได้อะไรนะเนี่ย
ค้างคาใจนิดนึง
ใช่นิดนึง
ไม่ได้อะไรนะคะ
แล้วหลัง <laughs> ไปดูว่าแบบมีใบนู่นใบนี่ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีก็เลยแบบผ่านไปแล้วมีวันหนึ่งคือแบบที่รู้เพราะว่าพี่สาวกับแม่แบบเหมือนแบบมีปากเสียงกันนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็เหมือนแบบ
นี่ขนาดไม่ได้อะไร
เหมือนโมโหกันอะไรเขาก็พูดกันแล้วเราก็แอบแบบได้ยินหรืออะไรเงี้ยเราก็เลยแบบตัดสินใจไปถามพี่สาวตอนที่แบบทุกอย่างมันอารมณ์เย็นแล้วอะไรเงี้ย
อืม
วันต่อมาอีกทีแบบไปถามพี่ว่าขอถามตรงๆได้ไหมวันนั้นพูดว่าอะไรเงี้ยก็ไปเค้นเขา
นี่เล่าแบบเป็นเรื่องแบบตลกโปกฮาเลยนะ
มันคือ
ขอถามตรงๆนะ
<laughs> คือตอนนั้นแบบเรารู้เรามีความมั่นใจ 50% แล้วแหละอะไรเงี้ยแต่เรายังไม่รู้ว่า
ค่ะ
ในชื่อนั้นนะเป็นใครหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนไปถามพี่สาวก็แบบพี่ก็แบบ ก็ไม่กล้าบอกเพราะว่าเขาคงตกลงกับแม่ไว้ว่าห้ามบอกอะไรเงี้ยเราก็รู้แล้วก็ช้าๆนะคะมันก็วืดๆแบบ
ค่ะ
เฮ้ยเหมือนในละครเลยอะอะไรเงี้ย ใช่
โอ้โหพี่ดูแบบตกใจแบบแบ๊วแบ๊ว
ไม่คือเหมือนแบบ
จังหวะแรกคือเหมือนละครเลย ถูกไหม
แต่ก็มีชาๆไงก็บอกว่ามันก็อึ้งๆ
ไม่ ใช่มันมืดไม่คือตั้งกว่าจะมารู้ก็20 กว่าปีไงค่ะมันก็
คือตอนนี้มันผ่านมาแล้วเล่าได้อย่าง
ใช่ ใช่มันเล่าได้ค่ะแต่ตอนนั้นณตอนนั้นคือก็ง
ไม่อะไรแต่ว่าณตอนนั้นอาจจะกลับไป
อาจจะมีนิดนึงที่แบบรู้สึก
งๆ ขนาดแม่ก่อนเข้าบ้านอาจารย์เหมือนแม่ก็รู้แหละว่าเรารู้แม่จะเล่าอ่ะหนูถึงขั้นเดินหนีเลยค่ะ แบบ
อืม
น้ำตาจะไหลอะไรเงี้ยคือไม่ได้อะไรแต่แบบมันนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้เฉยๆค่ะแบบพอยิ่งรู้ก็ยิ่งรู้สึกว่าแบบสุดยอดพ่อกับแม่คือเลี้ยงใช่ค่ะรักมากแบบไม่กล้า
เนาะ มันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรในตัวเราเลยสักอย่างเดียว
ใช่ไม่มีเลยยิ่งรักมากขึ้นกว่าเดิมเยอะมากค่ะจากที่รักมาก
อย่างมาพูดถึงตอนที่เข้าบ้านเดอะสตาร์เนี่ยน้องหญิงก็ค่อนข้างจะเป็นคนหนึ่งที่โดนแรงกดดันจากรอบด้านมากทีเดียวนะคะยิ่งเข้ารอบ8คนสุดท้ายก็จะมีทั้งกระแสจากโซเชียลกระแสจากรอบด้านว่าแบบที่บ้านทุ่มเทการโหวตให้
ค่ะ ค่ะ
เสียเงินโหวตให้เยอะแยะมากมายตอนนั้นเรารู้สึกยังไงบ้างพอเรามารู้ทีหลังว่าแบบโอ้โหเราโดนกระแสเยอะนะค่อนข้างหนัก
ค่ะ
พอได้ยินข่าวแล้วเป็นไงคะ
ตอนที่อยู่ในบ้านก็คือสนใจแต่โชว์ค่ะเพราะว่าเราไม่ได้รับรู้โลกข้างนอกเลยค่ะก็แบบคุยกันก็เรื่องแต่โชว์เนาะไม่ได้มีสนใจอะไรแต่พอวันที่ประกาศผลปุ๊บกลับมาตังไอ้แชมป์ปุ๊บก็นักข่าวก็มาสัมภาษณ์แล้วว่าแบบรู้ไหมคะว่าข้างนอกเนี่ยมีกระแสดราม่ามากเลยหญิงก็แบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนะตั้งแบบตะงงแบบงงเพราะเราแบบไม่รู้เรื่องจริงๆค่ะแล้วเราพอแบบออกมาก็พอรู้บ้างว่าอ๋อมีข่าวเรื่องที่บ้านเรื่องนู่นเรื่องนี้ดราม่าเยอะมาก
ใช่ งงหน้าแบบเวอ อะไร
คือในบ้านเนี่ยเขาไม่ให้ใช้
อะไรเงี้ย
เขาไม่รู้เรื่อง
โทรศัพท์ไม่
ใช่ค่ะ
เลยใช่ไหม
ให้ใช้การ
ไม่ให้
คืออยู่คนละโลกกับพวกพี่เลยค่ะ
ติดต่อ
ไม่ให้สื่อสารกับคนข้างนอกเลย
แบบ ใช่ค่ะไม่ได้เลย
ดูทีวีได้ไหมดูทีวีได้ไหม
ไม่ได้
หมด
ตัดขาดจากโลก
ไม่ว่าจะ
ให้
ภายนอก
เรียนดู
โฟกัสแต่เรื่องร้องเพลง
ใช
ใช่
อันนี้
คือ่มีหน้าที่คือไปเรียนไปซ้อมร้องเพลงขึ้นโชว์กลับบ้านประกาศผลไปแค่นี้เองชีวิต
พอออกมาครั้งแรกปั้งเจอคำถามเข้าไปก็เลยงงนิดนึง
งงค่ะยังไม่ทันออกเลยค่ะอยู่บนเวทีวันนั้นที่ประกาศผลก็งงแล้วอะไรเงี้ยก็เลยหันไปถามพี่ว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยหนูก็ตอบว่าหนูไม่รู้เรื่องจริงๆอ่ะ
เจอกระแสกดดันเจอดราม่าขนาดนี้เนี่ยมาตังให้กำลังใจพี่สาวคนนี้ยังไงบ้างคะ
หนูก็พยายามบอกพี่หญิงว่าเรามันไม่ใช่ความผิดของเราอ่ะไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปซีเรียสเพราะว่า คือเราอยู่ในบ้านเราไม่รู้เรื่องข้างนอกอยู่แล้วแล้วก็อย่างที่พี่หญิงบอกคือความคิดแต่ละคนแตกต่างกัน
ใช่
คือมันไม่มีหรอกที่คนจะมาชอบเราแบบทุกคนอะไรอย่างนี้
หมดใช่
อืม
ก็แบบพยายามแบบปลอบพี่หญิงแล้วก็ให้เข้าใจกันทั้งสองอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่าร้องไห้
คือในบ้านที่ทั้งสองคนเนี้เขาสนิทกันมากคือเขามีพี่หญิงนี่แหละที่ช่วยดูแลน้องมาตังถูกไหมทุกเรื่องเรื่องกินเรื่องอาหารเรื่องปัดกวาดเช็ดถู
ใช่ ดีมาก
ดูแลหมดเลยเล่าให้ฟังนิดนึงว่าเขาดูแลมาตังยังไงบ้าง
อืม
โหยเวลาแบบกินข้าวกินอะไรอย่างเงี้ยก็ ยังกินไม่เสร็จเขาก็มาเก็บแล้วค่ะคือแบบพี่หญิง
ดีมันดีใช่ไหม
ยังไม่เสร็จไหม
ไม่ค่ะ
มันคือเรื่องดีๆถูกไหม
ส่วนหนึ่งก็ดีค่ะแต่อีกอันหนึ่งก็เร็วไป
คือมันแบบเวลาน้องๆในบ้านทานข้าวบนโต๊ะอย่างเงี้ยทุกคนจะแบบโยนหนุนวางนี่เช็ดชู่เต็มแบบทำไมไม่เก็บอะไรอย่างเงี้ย
แต่คือแบบ เก็บไปบ่นไป
เอาก็เป็นแบบพี่แบบ
เก็บเดี๋ยวนี้ไปล้างจาน
ลกจังเลย
อะไรเงี้ยคือเห็นแล้วมันหงุดหงิดนะคะมันต้องแบบ
บ่น
คือในบ้านเนี่ยเราได้สายข่าวบอกมาบอ
น้ำหกอะไรเงี้ย
อืม
กว่าเนี่ยจะบอกว่าเนี่ยเป็นคุณยายขี้บ่นอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้ว
เฮ้ยยายเลยเหรอ
สุดท้ายแล้ว
สะใจ
ก็คือว่าดูแลทุกๆคน
อื
ใช่
ม
ก็คือแบบบ่นๆค่ะแต่สุดท้ายก็ทำเองอะไรเงี้ย
ทำไปบ่นไปค่ะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนคนแก่เลยค่ะ
ไม่
นี่ปากเขาก็ว่านะแต่ว่าจริงๆแล้วเขาอยากจะพูดอะไรกับพี่สาวคนนี้ไหม
ก็แบบจริงๆอยากจะขอบคุณที่คอยดูแลตั้งแต่แบบพี่เมย์ออกหนูก็แบบไปนอนกับพี่หญิง จนถึงวันสุดท้ายที่เราอยู่สองคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะขอบคุณที่ดูแล
ก็เป็นอีกหนึ่งความประทับใจในบ้านเดอะสตาร์นะคะแล้วก็เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาพูดคุยกันว่าเมื่อทั้งคู่ได้คว้าความสำเร็จมาแล้วเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเขาบ้างเดี๋ยวช่วงหน้าติดตามกันในจันทร์ได้ใจค่ะ
คำว่า